ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม identity v กันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นมาท่านั่นเอง หรือว่า coordinator หรือว่านักบินกองทัพ แล้วแต่จะเรียกนะจ๊ะ โอเค ความสามารถของตัวนี้ก็คือสามารถยิงหน้า hunter ได้นะคะทุกคนยิงหน้า hunter เพื่อที่ stun hunter เพื่อที่จะหนีได้นั่นเองนะคะความสามารถแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย โอ้โห โอเค โอเค เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> วิตื่นเต้นอะเล่นมาท่าแล้วตื่นเต้น โอ้ยมีคนปั่นตรงนี้อยู่ แล้วได้ไปหาเครื่องอึบเอ๊ะหัวใจเต้นหัวใจเต้นแล้ว ว้ายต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 ายอย่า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  โอ้โห ดังบ้าแกจะมาวิ่งดักหน้าแบบนี้มันไม่ได้เลยนะคะ มันไม่ได้เลยนะคะ ตายห่าแล้วเราใช้ปืนแล้ว <laughs> โอ้ยเราใช้ปืนไปแล้วอ่ะเฮ้ยนางกิ้งก่ากิ้งกบบ้าดิ มาดิ มาดิ มาไล่ฉันดิ มาไล่ฉัน มาแล้ว มาแล้วจะอยากมีซีน <laughs> อยากมีซีนเอาง่ายๆอ้าวโอ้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 ใจเย็นใจเย็นซีนพี่กิ้งก่าพี่กิ้งก่า ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะอุ๊ยกระโดดกระโดดมีคนกระโดดดักหน้าดักใจกระโดดดักหน้าดักใจ ไม่ให้หรอกไม่ให้ตามทันหรอกนะตามดิ ตามก็ไม่ทันหรอกวิ่งช้าๆน่ะ ตามไม่ทันหรอกนี่ <laughs> อ้าอย่าโอ้โหโดนจนได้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  ไปไหนแล้ววะ ก็ยังวนอยู่ที่เดิมก็ยังวนอยู่ที่เดิมไม่ไปที่ไหนสักทีนึงเนาะก็ยังวนอยู่ที่เดิมไม่รู้จักไปไม่รู้จักย้ายที่ย้ายทางแล้วตัวเองก็กำลังจะล้ม โอ้โหเจ็บไปนิดเดียวเจ็บไปนิดเดียวเมื่อกี้กับลมหายใจไปแล้วนะเนี่ยเอาจริงเอาจริงเฮ้ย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 อย่ามาไล่ฉันแบบนี้มันน่ากลัวเกินไปเธอรู้ไหมมันน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ามีคนมากระตุ้นกระตุ้นให้นิดนึงมีคนมากระตุ้นกระตุ้นให้นิดนึงแล้วก็อุ้ย น้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วสวัสดีน้องเปลี่ยนเหยื่อแล้ว เฮ้ยเปลี่ยนไปเลยฉันกลัวฉันกลัวเธอแล้วฉันกลัวเธอแล้วก็ได้ ขอเข็มฉีดยาได้ไหมจ๊ะ เข็มฉีดยาได้มุ้ย มาลุ้นกันดูก่อนเราจะได้อะไร ในกล่องนี้นั่นก็คือกระดาน เฮ้ยได้เป็นหุ่นยนต์ก็ดีอยู่ โอเค มานี่จ้ะจะหุ่นน้อย เฮ้ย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  หัวใจฉันเต้นนะเนี่ยหัวใจฉันเต้นนะเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นักโบราณวัตถุล้มไปแล้วว่ะ โอเค นักบอลดาววัตถุหนังล้มไปแล้วแต่ แค่ส่งแค่แล้วจ้ะ เราก็จะไปช่วย เราก็จะไปช่วยอยู่ดี เฮ้ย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 หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรง ทำไมนี่มันชอบขึ้นเตือนจังเลยนะคะ ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันช่วยเองพวกเธอหนีไปซะ เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ แน่จริงตีฉันสิฮึบนี่ ฮึบนี่ฮ่าเฮ้ยหนีไปโบราณวัตถุโบราณวัตถุหนีไป น้องโบราณวัตถุหนีไปซะ นางไล่ใครนางไล่ใคร ก็ไล่ไปเลยเอ้ยเราเอาหุ่นเราไปช่วยด้วยมานี่มานี่สบ๊อบสบ๊อบไปบ๊อบวิ่งบ๊อบวิ่งสบ๊อบวิ่งวิ่งให้มันเร็วกว่านี้บ๊อบ ไปไปเราจะเอาบ๊อบไปช่วยนะคะตอนนี้เราเจ็บแล้วเราจะไม่แหลมเนาะ เฮ้ยมานี่มานี่เร็ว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 โอ้โห เธอคานมาคานมาคานมา อ้า ปะโถเอ้ยปะโถนิดเดียวเอง โอ้ยได้ไปเข็มฉีดตรูส ได้ไปเข็มฉีดตรูสมา ไปแกน่ะไปช่วยเพื่อนเร็วเข้า เดี๋ยวฉันจะตามไปสมทบทีหลัง โอ้ยต้องช่วยให้ได้นะช่วยไม่ได้แกโดนแน่ จะให้ฉันไปช่วยยังไงละวันนั้นน่ะเอ้ยเร็วเร็วเร็วดึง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 ได้ไหมดึงได้ไหม หนังบ้าเอ้ย โอ้โหนิดเดียวเองอะ จะให้ฉันไปช่วยยังไงเล่า ฉันแอบก่อนฉันหาวิธี การแอบ วิธีความแนบเนียนที่จะไปช่วยเพื่อนเห็นไหมแม่แม่ เห็นไหมเห็นไหม หนึ่งย้ายแล้ว เฮ้ยหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงแกรีบเร็วแกรีบลุกขึ้นมาเร็วรีบออกมาจากไอ้ตรงนั้นจะได้ทำไมเนี่ยรีบหนีออกไปเดี๋ยวนี้นะ ว้า ยา อ้าว น้องบ้าเอ้ย น้องผีบ้าเอ้ย ฉันไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า คันนี้มันโหดร้ายเกินไป เธอคิดว่านางจะไปไหมนางไปอยู่แล้วนางไปอยู่แล้ว นางไปอยู่แล้ว นาง hunter ตัวนี้นางไปอยู่แล้ว โอ้ยนางรู้นางรู้ดีนางฮันนี่มันรู้ดี นางเปลี่ยนเป็น teleport แล้วนางเปลี่ยนเป็น teleport แล้วเธอ ฉันไปแล้วฉันไม่อยู่แล้วค่ะอยู่ไปก็น่าจะตายแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันเลือกที่จะวิ่งหนีดีกว่าเนาะ เธอบอกทางให้ฉันหน่อยสิ เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเธอเร็วเข้านางมาแล้วนั่นนางมาแล้ว ว้าว ช็อตขอบคุณค่ะไปแล้วจ้า แบะแบะแบะ ตามไม่ทันหรอกเบ แน่จริงก็ตามไม่ทันหรอกเบ เย้ เราสามารถหนีออกมาจากคฤหาสน์นี้ได้แล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊าย